อันตรายศักดิ์พยนต์
มาดูมาตามกับพี่น้อง
ไปที่แล้ว
โหมดคู่สำคัญครับ
ไปที่แล้วเอาชนะ
นับหนึ่งที่คู่นี้ครับ
ไปที่แล้วเอาชนะน็อกป๋าใหม่มานะครับ
เออ
ศักดิ์พยนต์ครับวันนี้มาเจอเสือเสือเก่าจากคำนกขอ อ้าวโหทีมงาน เสียจ่อยทีมงานเจ๊ฟ้าเลยครับ
มาครับยกที่หนึ่ง
เจอเจอเบอร์
อาจารย์ไผ่ทองคำนกขอ
เบอร์แข็งๆมาเยอะนะครับไผ่ตรง
เออ
เจ้าพยนต์
สามยกนะครับนี่เพียนมาละคองกับบนเวที
เจ้าพยนต์แม้ว่าจะใหญ่กว่าแต่ก็ประมาทไผ่ตรงไม่ได้ครับวันนี้
เออ
เพียร
โหมดคู่สำคัญที่หนึ่งครับพี่น้อง
มาแล้ว อาจารย์เพียรก็สามสิบนะครับพบกันที่
เออ น้องตาไก้อำนาจเจริญครับน้องตาไก้อำนาจเจริญ
คำตอบ ทางจะออกไปทางโน่นแหละ เขมราชโน่นเอาละครับนี่ครับ
มา
อำนาจเจริญ เอาละครับศักดิ์พยนต์ขยักยึกยักยึกยักระหว่างแข้งขวาจับขาได้ครับ ไปตรงนี้เคยอัดกระจาวปุ๊บ
เขตย้อนยุคของเราสามยก ศักดิ์พยนต์ครับแดงไผ่ตรงน้ำเงินสองหมื่นสี่ครับยกสองครับ
การกุศลพาคนรักกลับบ้านครับ
นัดต่อไปของโซนนี้นะคะนัดต่อไป ยี่สิบหกเมษายน
อ้าว บนเวทีเดินเตะเดินต่อยเข้าไปเรื่อยแล้วครับไฟตรง เอาวิ่งใส่เลย้วิ่งใส่เลยท
โอ เออต้องเร่งแล้วครับสามยกเท่านั้นครับ
ี อ่า
สามยกเท่านั้นครับ
ขอบคุณคุณพี่ป๋าหล่อด้วยนะครับ ครับ อ้าวมาดูครับ แข้งซ้าย
เอา ไปเออ
ถีบเข้าไปครับไฟตรงถีบถีบ เกินสองเก้านะครับยัง
เออ
ยังถีบเข้าไป
ยกสองครับ
โอ้ดูครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
โอ้ จับตาดูให้ดีพี่น้อง
เตะซ้ายไฟตรงก็จะ เตะซ้ายกินไปเรื่อยแหละครับ เท
เออ
คืนด้วยการจับเทนะครับศักดิ์พยนต์
อ่า แดงนี่ก็เปรียบเสมือนเจ้าถิ่นครับน้ำเงินผู้มาเยือน
ซ้าย
ยกสอง
วันนี้ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วไผ่ตรงมีซ้ายอย่างเดียวครับขวาเอาไว้ยืนครับ
เออ ย้อนยุคพิเศษกับพี่
หักเดินเข้าไปนี่ มีศอกกลับมีรันม้วนแผ่นดินด้วย ศักดิ์พยนต์ศักดิ์พยนต์ ต่อยซ้ายเทซ้ายทีบต่อยต่อยที่ต่อยซ้ายเตะ
เอาจับตาดูให้ดีครับเออ
อ้าวโดนนับแล้วครับลูก้ช้าลูกช้าโดนนับแล้วศักดิ์พยนต์
โอ โอ้
ลุกไม่ลุกลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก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 
โอ้ หัวใจชื่นชมเลยครับ
ยังลุกอยู่ครับ
เอาว่ากันต่อครับ
ทีบ
เออ
ไปตรง
ยกสองครับ
ผ่านไปสองยก
พักก่อนครับ
อีกยกเดียวนะครับ รถโฟกมาแล้วรถโฟก้
โอ
โอ้โจมครับโจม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 
พอแล้วครับ
ทำมันไกลบ้านเฮาไว้โจมนะครับ เอาไม่เป็นไรครับดีแล้วครับรักษา
อ่ะ
สุขภาพไว้ก่อนครับ
save save ร่างกายไว้ครับทีมงานครับพี่น้องครับ
ความปลอดภัยในชีวิตอยู่เหนือสิ่งอื่นใดครับ
ครับขอบคุณ